ที่แอดซีตอนนี้ชายแดนสุรินทร์ตึงเครียดนะคะท่านผู้ชมคะหลังจากเกิดเหตุการณ์ขาที่7ของเราที่ห้วยตามาเรียศรีสะเกษนะคะแล้วก็สถานการณ์ที่ชายแดนสุรินทร์เนี่ยวันนี้เนี่ยกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งทหารสองฝ่ายตึงกำลังตลอดแนวชายแดนนะคะความตึงเครียดเนี่ยทำให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนสุรินทร์เริ่มหวาดระแวงมากยิ่งขึ้นแม้ยังต้องการดำรงชีวิตตามปกติก็เหอะโดยเฉพาะเร่งเก็บเกี่ยวข้าวที่กำลังสุกแล้วนำไปตากแดดไล่ความชื้นก่อนบรรจุกระสอบเอาไปขายหรือเก็บไว้บริโภคยางก็เช่นเดียวกัน
อืม
ยางกับข้าวผู้นำชุมชนในพื้นที่ชายแดนก็ประกาศแจ้งให้ชาวบ้านว่าอย่าตื่นตระหนกให้เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าจำเป็นเอาไว้เตรียมอพยพได้ตลอดเวลาหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน วันนี้เนี่ยนะคะ คุณสุธีบุญแต่งปู่ของน้องน้ำโขงที่เสียชีวิตจากจรวด BM21 ของกัมพูชาที่ยิงมาใส่บ้านของปู่แกที่กาบเชิงสุรินทร์เนี่ยแกพาผู้สื่อข่าวไปดูบังเกอร์ที่กันจอมพลังสร้างไว้แต่ยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่ามีดราม่าซะก่อนนะคะสุธีบอกว่าบังเกอร์ที่คุณกันจอมพลังสร้างไว้เนี่ยมันยังไม่เสร็จ กำลังเก็บตกงานมีการวางท่อถมดินบ้างแล้วประมาณ 70% ต้องรอคุณกันกลับมาเคลียร์แม้บังเกอร์ยังไม่เสร็จแต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็คงต้องมาหลบภัยที่นี่ชั่วคราวเพราะจำเป็น
อืม
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอุ่นใจมากขึ้นเขาบอกว่าหลังจากบังเกอร์คุณกันชะงักลงเนี่ยไม่มีใครมาสานต่อหรือสร้างให้เสร็จเลยจึงอยากถามคนที่โจมตีชาวเน็ตชาวโซเชียลที่เห็นต่างจากคุณกันเนี่ยคุณเคยมาช่วยคนที่อยู่ชายแดนบ้างไหม
อืม อ่า
แม้คุณกันจะเป็นยังไงก็ตามแต่แกมาช่วยชาวบ้านถ้ารองงบประมาณจากรัฐบาลเนี่ยมันคงไม่ทันงบแต่ละจุดเนี่ยล่าช้าใช้เงินมากมายตอนนี้เหตุการณ์ยังไม่สงบการก่อสร้างล่าช้าหน้างานหลายจุดก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอีกกี่วันหรือเกิดวันไหนไม่มั่นใจในความปลอดภัยมันตึงเครียดทุกวันฝากคิดถึงคุณกันบอกคุณกันมาเก็บตกบังเกอร์ด้วยชาวบ้านรออยู่
อ่า
ฝากถึงรัฐบาลแม่ทัพและผู้มีอำนาจสั่งการด้วยไม่ต้องรอพิจารณาอะไรมากมายรีบจัดการเขมรให้จบซะเพื่อความสงบสุขของประชาชนตามแนวชายแดนส่วนผู้นำมาเลเซียผู้นำต่างๆที่ออกมาเป็นตัวกลางก็เหมือนเดิมจะจัดกี่โต๊ะกี่เจรจากี่ภาคีก็เหมือนเดิมมันลอบวางระเบิดเหมือนเดิมลอบยิงเหมือนเดิมลอบทำร้ายเหมือนเดิมฝ่ายเขมรมันเชื่อใจไม่ได้เราต้องตั้งต้นใหม่ในวิถีทางปฏิบัติของเราเพื่อเอาดินแดนของเราคืนมาอย่าให้เสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวปู่สุธีบอก
30%ที่เหลือไอ้รักชนกสสพรรคประชาชนกรรมาธิการอะไรที่ตรวจสอบกันอะ
ไอ แล้วก็นางงามขิง
ไปแปะไปทำให้มันจบได้ไหมอะ
ไอรัชนกไปทำให้มันจบหน่อยซิ
เออ นี่ไงชาวบ้านเขาพูดเนี่ยพวกชาวเน็ตทั้งหลายเนี่ย
ชาวเน็ตทั้งหลายเนี่ยชาวโซเชียลทั้งหลายเนี่ย
พวกละเลงขนมเบื้องด้วยปาก
ที่กันอย่างง้นกันอย่างนั้นกันนี้ก็จริงอยู่ละว่ามูลนิธิเขาเนี่ยทำไมกันถึงไม่มาเป็นประธานก็จริงอยู่แต่ในระหว่างที่เธอกำลังไปตรวจสอบมูลนิธิเขาเนี่ย
อืม
เธอก็ให้การให้ไปทำให้จบก่อนได้ไหมอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าการเข้าพื้นที่ไม่ได้เลย แล้วไอ้รัชนกเป็นยังไงเธอตรวจสอบการไปถึงไหนแล้วอ่ะพรรคประชาชนตรวจสอบกันจอมพลังไปถึงไหนแล้วได้เห็นเส้นเงินกันจอมพลังไปถึงใครแล้วยังตกลงจะตรวจสอบใครกันแน่ถ้าเธอสงสัยธรรมนัสเธอต้องไปตรวจสอบธรรมนัสในสภา กันจอมพลังเขาทำงานอยู่ในมูลนิธิกันจอมพลังถูกไหม ถ้าจะตรวจสอบมูลนิธิเขาก็ไปที่กระทรวงมหาดไทย
อ่า
คือเอาสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ไปปรากฏโฉมอยู่ในที่ที่เขาแถลงข่าวอันนั้นเขาเรียกไปละลาน
อืม
อันนั้นไปละลานแล้วนะ
แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะคืองบราชการเนี่ยกว่ามันจะได้เนี่ย ไม่ใช่พรรคประชาชนบอกทหารมีงบปีนึง200,000 ล้านบาทเอาไปไหนหมดไอ้ห่าพูดไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ใช่ แสนฟาร์มเป็นเงินเดือนเป็นน้ำไฟโทรศัพท์
เออ แล้วเขาไม่ได้มีการตั้งงบไว้สำหรับสงครามเพราะเขาไม่รู้ว่าสงคีรามจะมาวันนี้พรุ่งนี้หรือเปล่า
สงครามไม่ม เอาอย่างนี้ไปดูภาพของเราในเช้านี้ที่แนวหน้านะคะเราส่งของไปที่หน้าแนวบางส่วนเราก็ส่งไปที่สนามหลวงก็เงินพี่น้องประชาชนนี่แหละนะคะวันนี้ทหารมารับของแล้วนะคะที่แนวหน้านะคะก็จะมีกาแฟ
อืม
3 in 1 บางส่วนเราส่งไปสนามหลวง
ครับ
บางส่วนเนี่ยเราส่งไปที่ชายแดนนะคะกาแฟ 3 in 1 นะคะอันนี้ก็แล้วก็ขนมเปี๊ยะเบซุนหลีบางส่วนส่งไปสนามหลวงบางส่วนเราส่งไปที่บ้านหนองจานบ้านหนองยายแก้ววันนี้ขึ้นรถทหารไปเลยนะคะรถคันนี้จะไปบ้านหนองจานค่ะ
อืม
กับกาแฟ นะคะขนมเปี๊ยะไส้งาดำก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณแฟนๆทั้งหลายนะคะที่อุดหนุนสินค้าของเราแล้วก็เราก็เอาสินค้าเนี่ย
ครับ
ความจำเป็นคือพอเราโทรไปที่ทหารว่าพี่เอากาแฟไหม ทีมวันเปล่า ใช่พี่ เอาสิพี่ปองตอนนี้ต้องการมากเลย แล้วบอกเรามีขนมเปี๊ยะให้ด้วยนะทานกับกาแฟตอนเช้าจะได้มีแรงโอ้โห
อืม เด็ดเลยเออ
แล้วเขามาชิมด้วยนะเขาบอกเอ้ยขนมเปี๊ยะสดสดมาก
เออ แล้วที่เราเอาไปให้ที่ของฝันดีฝันเด่นอ่ะทหารส่วนหนึ่งก็บอกอ๋อผมก็ไป
ไปกินที่สนามหลวงมาแล้ว
กินมาที่สนามหลวงแล้ว
เอาไปกินที่สนามหลวงมาแล้วด้วย เนี่ยแหละค่ะเมื่อเช้าทหารมารับของที่แนวหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะคือขนมเปี๊ยะรอบที่หนึ่งไปสนามหลวงรอบที่สองก็ไปที่ชายแดนนะคะกาแฟก็ไปที่ชายแดนนะคะ เมื่อเช้าไปบอกกับพี่เล็กแล้วว่าจะส่งให้พี่เล็กพี่เล็กอยู่ที่บ้านหนองจาน
อืม
ก็เลยบอกอ้าวบอกทหารจะไปพอดีเลยวันนี้บอกงั้นฝากไปด้วยเลยไปฝากให้พี่น้องทหารหรือว่าชาวบ้านที่ชายแดนอ่ะ
ครับ
อย่างน้อยอ่ะหวานหวานอ่ะชื่นใจอ่ะกาแฟหอมหวานชื่นใจอ่ะเนาะเราก็มีทั้งหมดกาแฟเนี่ย6 ลังลังหนึ่งเนี่ย18 ซอง18 ถุงอย่างเงี้ย
ฮะ
ถุงนึงมี25กาแฟเนี่ยมา3กาแฟ6แล้วก็ขนมเปี๊ยะ8 ลังขนมเปี๊ยะประมาณ700กว่าลูกค่ะกาแฟเนี่ย ลังหนึ่งมี18 ถุงถุงหนึ่งมี25 ซองมี6 ลัง